สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ และก็ขอสวัสดี FC ทั้งบ้านเฮานะครับ FC สปป.ลาว FC กัมพูชานะครับ ที่ติดตามชมคลิปผมบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube และก็เพจ Facebook เกษตรทตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเฮ็ด คลิปเพื่อจะเปรียบเทียบ การฉีดยาคุมหญ้านะครับที่ผมฉีดให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้ ว่าผลกระทบของ การฉีดยาคุมหญ้านะครับว่ามันเป็นยังไงแน่ในการที่ ปลูกเสร็จแล้วแล้วก็ฉีดทับ ดูกมันไปเลยนะครับว่ามันมีผลกระทบยังไงนะครับ อันดับแรกมาเบิ้งส่วนที่ถือผลกระทบของยาคุมหญ้านะครับเป็นยังมันค่อยเป็นแบบนี้นะครับ เบื้องตัวอย่างท่อนนี้นะครับท่อนนี้มันคือแตกตามาจากใต้ดินนะครับแตกตามาจากใต้ดิน กับเพราะว่า ท่อนพันธุ์ท่อนนี้นะครับ ตอนเอามาปลูกแรกๆนะครับตอนเอามือมาปลูก พวกตามันล้อๆเนี่ยครับมันเริ่มแตกตาแล้วมันเริ่มปีตาออกมาเป็นตาอ่อนๆนะครับ บัดนี้พอถึกยาคุ้มเข้าไป ยาคุ้มมันก็เฮ็ดให้ นี่ครับพวกตามันพวก ยอดมันนะครับมันลวกแล้วมันแห้งไปเลยนะครับแห้งตายไปเลย มันก็ส่งผลบัดนี้ครับส่งผลให้ ส่วนท่อนพันธุ์ที่ มันอยู่ในดินนะครับแตกตาขึ้นมาใหม่ครับ แตกต้นขึ้นมาใหม่จากใต้ดินนะครับอันนี้คือผลกระทบของยาคุมหญ้าเฉพาะท่อนพันธุ์ที่ แตกตาอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับแตกตาอ่อนขึ้นมาแล้ว แล้วมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งต้นนี้เป็นปกติก็คือ มันต้นมันอาจจะสดอยู่มันบ่ทันแตกตาขึ้นมานะครับ นี่ครับมันจะบ่มีผลกระทบใน การที่เขาฉีดยาคุมหญ้าเข้าไปนะครับเนี่ย มันจะแตก ตาเป็นปกตินะครับคือแตกข้างบนเลย แต่ว่ากลับกันกับอันที่ถูกยาคุมหญ้าเข้าไปมันจะแตกมาจากใต้ดินนะครับนี่คือผลกระทบ ที่เราสังเกตได้ ง่ายๆนะครับ สังเกตได้ง่ายๆแล้วเราก็บ่ต้องไปกังวลนะครับมันแตกใต้ดินเลยว่าแตกข้างบนเพราะว่าแตกใต้ดินเนี่ย มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือต้นมันจะ อวบใหญ่กว่าซุ้มแตกที่อยู่ถึงยอดนะครับจะอวบใหญ่กว่าแล้วก็ต้นแข็งแรงกว่านะครับ แต่ว่า ของผมนั่นมันเป็นดูกมันสดนะครับดูกมันสดตอนเอามาปลูกตากับบ่ทันแตก ตาบ่ทันแตกดีปานใดมันก็เลยเฮ็ดให้ผลกระทบมันหน่อยนะครับผลกระทบมันหน่อย แต่ให้ผมแนะนำนะครับถ้าดูกมันผู้ใด มันแตกตามาหลายแล้วค่อยเอามาปลูกนะครับหรือว่าบ่มท่อนพันธุ์ไว้ ผมแนะนำว่าพอแทกร่องเสร็จแล้ว ให้ฉีดยาคุ้มไปก่อนนะครับฉีดยาคุ้มไปก่อนแล้วค่อยมาปลูกทีหลังนะครับเพราะว่า ถ้าเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยครับ ลูกมันที่แตกตาขึ้นมาเนี่ย มันถืกยาคุมไป มันที่ลวกที่ไหม้เนาะครับ มันจะเฮ็ดให้มันเฮาจะเกิดช้า เพราะว่ามันจะเกิดมาจากใต้ดินเนาะครับ บ่คือพวกเนี่ยครับ บ่คือลูกใหม่ๆ ที่มันบ่ทันแตกตา มันก็ที่แตกตามปลายหน่อขึ้นมาจั่งซี้เลย อย่างเช่นต้นเนี่ยครับ ต้นนี้ก็ถืกลวกคือกันเนี่ย มันก็ที่เริ่มแตกมาจากใต้ดินคือกัน เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีกนะครับ ที่มันถืกยาคุมเข้าไปว่ามันมีจากต้นเนาะครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งครับ มันบ่หาค่อยมีเนี่ย เบิ่งตัวอย่างต้นนี้ก็ได้ครับ นี่ ต้นนี้ก็ถืกยาคุมหญ้าคือกัน มันก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ งัดดินขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ย เนี่ย เริ่มแตกตาขึ้นมาทีหลัง อันนี้พวกประเภทที่มันแตกตาขึ้นมาก่อน แล้วบัดนี้ถืกยาคุมหญ้า แต่ว่าพวกนี้ก็บ่ค่อยมีผลกระทบปานใดนะครับ อันนี้มันแตกทีหลังเนาะ แตกทีหลัง หลังจากที่เฮาฉีดยาคุมหญ้าไป ก็ที่เป็นแบบนี้เลย นี่ครับ มื้อนี้ก็มาฉีดปุ๋ยฉีดหยังคือเก่าแหละครับ ฉีดปุ๋ยรอบแรก ฉีดปุ๋ยรอบแรกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ